นะให้ดูไว้ สมหน้ากะหรี่นะ
พี่ต่อ
ดู ให้ดูไว้นะนี่กะหรี่ไอสัตว์นะมีกู แต่ไปเย็ดไก่แบงค์สีชา นะไอ้แบงค์ไหนไม่รู้ เจอถุงยางอยู่ในหี ถุงยางแตกอะถุงยางแบบที่มันแตกไปปลายอะ ถามว่าของใคร
พี่ต่อ
ถามว่าของใครบอกควยปลอมนะถามว่าของใครถุงยางใคร
โอ๊ย
ถุงยางใครบอกใช้ควยปลอม
ปล่อย
เค้นไปเค้นมา เค้นไปเค้นมานะ บอกหอยแบงค์สีชา
พี่ต่อ
ไปเย็ดกันเมื่อวาน นะ รักกันชอบกันเอาไปเลย กูไม่ว่านะเนี่ยดูหน้ามันนะ รักกันชอบกัน
แล้วพี่ต่อ
รักกันชอบกัน
จะมาประจานหนูทำไม
รักกันต้องประจานนี่กูเสียมากี่แสน กูเสียให้มึงมากี่แสนมึงบอกแก ฮะ กูเสียมึงกี่บาทไอ้เหี้ย กูไม่รักมึงขนาดไหน รักมึงขนาดไหน นะ ทุกอย่างให้หมดเลยนะเป็นรีเป็นสิ่งเขา3 4 5 แสนก็ยอมเสียนะ วันนี้ไม่กลัวเสียหน้าเลย ไม่กลัวเลย ใครจะมองแบบไหนไม่รู้ แต่เมียกู นะ ไปเย็ดกับเขาโทษเหล้าโทษยา พยาให้เป็นอย่างนี้เล่าเป็นอย่างนี้ ไม่เคยสอนให้ไปเที่ยวนะ ไม่เคยสอนให้
พี่ต่อ
ไม่ไม่ดีเลย มีเหมือนเขาหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะกล้องโทรศัพท์ทอง มีให้หมดทุกอย่างนะ ให้ทุกอย่างหมด แต่สิ่งที่ได้มาคืออย่างนี้จำหน้าไว้ นะ ไปเจอเศษถุงยางนะ
พี่ต่อ
ถุงยาง เศษถุงยาง เศษถุงยางที่เย็ดแล้วนะเจอไปปลายถุงยางนะอยู่ในหี บอกใช้ควยปลอม ควยปลอมมีเหี้ยอะไรไอสัตว์ควยปลอมถุงยางแตกเหรอ ฮะ
พี่ต่อปล่อยหนู
นะ มึงดูหน้าไว้นะอีมิวนะ
ปล่อย
สัตว์ ชาตินี้หาผัวกูไม่ได้หรอกกูบอกให้เลย หาอย่างกูไม่ได้แล้ว กูเสียมึงทุกอย่าง ช่วยมาทุกอย่าง ยอมทุกอย่าง มึงให้แบบนี้นะ มึงเอา คนอื่นมาเย็ดอย่างกู อย่างกูตรงนี้ด้วย
ปล่อยหนู
ฝากถึงแบงค์สีชานะ ไม่ได้โกรธเลยไม่ได้ว่าเลย นะ ไม่ได้โกรธไม่ได้ว่านะ แต่ เอามันไป นะเงินกูบาทนึงกูไม่ขอคืน3 4 5 แสนหรือกูจ่ายเอง นะ กูไม่เอาแต่มึงไปเย็ดกับเขา เขาให้อะไรมึง มึงพูดดิเขาให้อะไรมึง
พี่ต่อ
เขาให้อะไรมึง เขาให้อะไรมึง
ปล่อย
เขาให้อะไรมึง เขาให้อะไรมึง ฮะ
ปล่อย
เขาให้อะไรมึง ทะเลาะกับผมวันเดียว ทะเลาะวันเดียวเย็ดกับเขานะที่ห้องนะบอกก็หนูทะ
พี่ต่อ
เลาะกับพี่ต่ออ่ะก็หนูทะเลาะกับพี่ไอสัตว์คบมาเป็นปีๆทะเลาะวันเดียวไปเย็ดกันเลย นะคนมันมีใจเปล่าวะ หาหน่อย มีใจไหม
ปล่อยเถอะ
นะ มีใจไหมดูหน้ามันไว้นะนี่นะ ดูไว้นะนี่ นะ นี่นะอีมิวนะ ผมไม่ผิดอะไรนะฟังคำผมเลย
ปล่อยหนู
ผมไม่ได้ผิดอะไรนะ ผมไม่ได้ผิดอะไร นะฟังผมไว้นะอีนี่มันไปเย็ดไก่แบงค์ศรีราชา นะ ไปเย็ดกับเขาห้องเขา ผมไม่ผิดอะไร ผมมีให้ทุกอย่างนะ ไม่ความสุข
ต่อ
ไม่ว่าจะอิสรภาพไม่ว่าจะเงินทองมีกินทุกอย่างนะ
ปล่อยหนู
วันนี้ไม่อะไรนะจะมาบอกว่าเนี่ยนะไม่พอผู้หญิงนี่ไม่พอนะ ผู้หญิงนี่ไม่เคยพอ
พี่ต่อจะมาประจานหนูทำไมเนี่ย
นะ ไม่พอ ไม่พอครับผู้หญิงนี่ไม่พอ ต้องมีคนอื่นนะไปเย็ดกับเขาถุงแตกคาหีมา
พี่ต่อเลิกกับมิวไปแล้วนะ
เลิกเหรอมึงพูดคำว่าเลิกกับกูเหรอมึงกลับมาห้องกูทำไม ฮะ
พี่ต่อขอให้หนูกลับมาทำไม
ก็กลับมาอ๋อมึงเลิกกูแค่ชั่วโมงเดียวเย็ดกันเลยเหรอ มึงไปเที่ยวมึงผิดไหม กูบอกมึงไปเที่ยวทำไม ชั่วโมงเดียวนะ
ชั่วโมงเดียวอะไรพี่ต่อ
อารมณ์ที่โมโหมึงไปกูเลยกลับเข้าห้องดึงห้องอยู่ที่ห้อง
มึงตีกูขนาดนั้นนะหรอ
ออกไป อ๋อแล้วมึงต้องไปเย็ดคนอื่นเหรอ ฮะ มึงต้องไปเย็ดคนอื่นด้วยเหรอ ความดีกูไม่มีเลย ที่ผ่านมาความดีกูไม่มีเลย ใช่ไหม
แล้วพี่ต่อจะมาประจานหนูทำไม
ให้รู้ไว้ไง
พี่ต่อเป็นผู้ชายหรือเปล่า ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหม
โอเคลูกผู้ชายนะฟังผมไว้นะ
เขาทำกันอย่างนี้หรอ
ฟังผมไว้นะ ฟังผมไว้นะลูกผู้ชายนะไป ไล่มันออกจากบ้านไปนะไปอยู่กับไอ้แบงค์ของมัน ไปอยู่กับไอ้คนชื่อพี่แบงค์ของมันนะ ไปนะ ผมไม่ว่านะ ไปอยู่เลยนะ สงสารอยู่ไม่สงสารสงสารพี่มั่งดิ เข้าใจป่ะนี่ ผมพอนะฟังคำหวยนะพอคนอื่นดีกับผมไปเลยคนอื่นดีกับผมไปเลย ผมไม่ว่าคนอื่นดีผมไปเลยนะ แต่ ไอสัตว์แบงค์นะคาใจโทรมานะเบอร์กู ไม่เสียดายหรอกผู้หญิงคนเดียวทะเลาะกันแค่วันเดียว เรื่องหีแตกเลยไม่รู้ วันเดียว บอกกลับมาไม่เป็นไรทะเลาะกันกลับมา
บอกเขาไปด้วยหรือว่าตีหนูอ่ะ
ก็ตีกูก็ตีมึงไปเที่ยวไปอ้ำหนมนมเคกูไม่ชอบกูขอมึงไหม
ตีหนูยังไงบอกเขาไปด้วย
ตียังไง ตียังไง พูดเลยเนี่ยเป็นผู้หญิงพูดเลยนะถึงยังไง ตียังไงก็ไม่สมควรเย็ดกับเขา ถูกไหม อ่ะใครว่าถูก สมควรไหม
แล้วพี่ต่อจะมาประจานหนูทำไม
ห้องเงินเมียกูไง ห้องอยู่กู เตือนกี่ครั้ง เตือนกี่ครั้งเตือนไปหลายครั้งมาก อย่าเที่ยวอย่าไปพี่ขอนะ พี่ขออย่าทำ ถ้าไม่มีใคร กูมีมึงนี่ไง ดูแลมึงอยู่นี่ไง ใช่ไหม ถ้าผมไม่ดูแลมันผมปล่อยมันทิ้งขว้างผมปล่อยมันติดคุกด่าผมลูกกะหรี่ได้เลย นะผมยอมไปเสียเป็นหนี้เป็นสินเขา ช่วยพี่ไป300,000 โอ้ยมึงไม่เข้าใจหรอกไอ้เหี้ยมัน เสียใจแล้วเว้ย มึงขอโทษทุกคนที่กูเห็นดิมึงกล้าไหม มึงกล้าไหม คุยมึงถามเขาดูได้เหี้ยเมียคนอื่นเมียคนอื่นเยอะคนอื่นคิดยังไง มึงถามเขาดูได้ อ่ะมึงพูดมึงอยากพูดอะไรมึงพูดเลยกูไม่ดีอะไรมึงพูด
ไม่พูดอะไร ไม่พูดอะไรนะพี่
กูร้องมึงแค่วันเดียวมึงเย็ดกับเขาอ่ะ มึงคิดที่กูเสียมั่งอ่ะ มึงไม่คิดถึงวันที่กูเสียมั่งอ่ะ มึงพูดเลยพูดเลยจะฟ้องใครมึงฟ้องเลย
ไม่พูดไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะ
มึงฟ้องเลย โอ้ยมาเสียภาษีกูมึงเข้าใจปะ กูเป็นใครเหี้ย คนจะต่อย้ำกูเยอะไอ้มิว เขารอกูจมดินอยู่มึงถามใครได้ทุกคนเขารอกูจมดินอยู่เขารอกูตกต่ำอยู่มึงมาซ้ำกูเติมกูแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงแยกกันคนอื่นไม่รู้เหรอ มันพูดขึ้นมาถ้ามันพูดมากูเสียอยู่ดี ถ้ากูไม่รู้นี่กูก็ควายใช่ไหม กูควายใช่ไหม กูถามมึงเหรอถ้ากูไม่รู้ว่านี่กูควายใช่ไหม ฮะ
พี่ต่อ แม่เลวร้ายอย่างนี้เนี่ย
เรียบร้อยยังไง กูไม่จะเสียแล้วไอ้มิวกูเสียอะไรอีกวะกูต้องคนผมต้องเสียเหรอ ฮะผมต้องเสียอะไรอีกชีวิตผมอะผมถามหน่อยดิ ผมยังต้องเสียอีก ผมไม่ต้องเสียแล้ว กูมีมึงทุกวันนี้เยี่ยนกูมีทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยในห้องเนี่ยมึงดูกูมีทุกอย่างหมด กูก็บอกแล้วใครกูไม่มีใครว่ากูต้องมีมึงกูพูดอยู่ตลอด มึงไปเย็ดกับเขาอะ มึงให้กูกลับไปเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ วนหมดรักกูแล้วกูไม่อยากเอามึงไว้ใช่ปะ มึงโกหกมาตลอดเลยมึงบอกนู่นนี่นั่นเพื่อนมึงนู่นนี่นั่น มึงจะแก้ตัวใครมึงแก้อ่ะ
ยังไม่แก้ตัวอะไรนะ
มึงแก้ตัวเลยมึงแก้ตัวมาเนี่ยเพื่อเขาจะประนามกูว่ากูมันเหี้ยเองเหี้ยกูผิดเองมึงบอกเขาเลยว่ากูไม่ดีมึงบอกเขาดิอะที่กูทำงานทุกวันเนี้ยกูหาเงินทุกวันเนี้ยกูไม่ดี
พี่ต่อจะมาประจานทำไมจะเอามาลงเฟซทำไม
เขาหากูผิดไงถ้ากูเลิกกับมึงอ่ะกูเจ้าชู้กูคนเจ้าชู้นะ เขาได้รู้ว่ากูเจ้าชู้กูเลิกกับมึงเพราะกูเจ้าชู้เขาได้รู้กูดูแลมึงไม่ดีกูเลี้ยงมึงไม่ดีเขาได้รู้ กูตีมึงจริง แต่มึงทำอะไร กูตีมึงแค่แป๊บเดียวกลับมาก็ต้องดีกันต้องคุยกัน
แต่วันนั้นมันไม่ใช่แบบนี้นี่
มึงไปเที่ยวกูขอว่าอย่าไปเดี๋ยวกูกลับแล้วมึงไปทำไมกูตีมึงเสร็จปุ๊บทะเลาะกูได้ทะเลาะกันเดี๋ยวกูก็ดีกับมึงกูต้องขอโทษมึงแต่มึงไปนอนกับเขาเอาถุงยางกลับมาในรูหีให้ผมเห็นนะ คนเป็นผัวนะเห็นอย่างนั้นน่ะถามว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น โกหกผมว่านู่นนี่นั่น
ปิดเถอะพี่ต่อ
ผมนะผมไม่ได้เสียใจที่เสียมันหรอก ผมเสียรู้สึก ที่ดีแล้วเป็นอย่างนี้เข้าใจไหม
ปิดเถอะ ขอร้อง
ได้มิวมึง ในเมื่อมึงเลือกมันเลือกอย่างนั้นแล้ว ผมไม่ได้หรอกผมเสียความรู้สึกที่ว่า
ปิดเถอะ
ผมรู้ความจริงผมรับไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่อยากรู้ความจริงถ้ารู้ผมรับไม่ได้ มันเสียความรู้สึกเข้าใจปะ เนี่ยมึงแก้ตัวมา
มิวไม่แก้อะไรทั้งนั้นแหละ
มึงแก้ตัว
พี่ต่อ
มึ งแก้ตัวเอามึงแก้ตัว มึงแก้ตัวได้กูให้มึงแก้ตัวได้กูให้โอกาสมึงแก้ตัวได้มึงพูดเลย
มิวไม่พูด
ว่ากูผิดเอง มึงพูดเลยว่ากูทำมึงว่ากูผิด
มิวไม่มีอะไรจะพูดแล้วพี่ต่อ
เหตุผลที่มึงไปเอาเขามึงพูดให้ฟังนี้ว่าเพราะอะไร
นอน
มึงกล้าพูดไหม
พี่ต่อจะมาโพสทำไม
มึงกล้าพูดไหม สมควรทำไหม
จะมาประจานหนูทำไม
มึงสมควรทำไหม มึงสมควรทำกับกูไหมกูถามมึงงี้ มึงสมควรทำไหม มึงสมควรทำไหม กูไม่ดีตรงมึงตรงไหนวะมิว มึงบอกเลย กูไม่ดีมึงตรงไหน มึงมีอะไรน้อยเหนือกว่าชาวบ้านเขาไหม ฮะ มึงมีอะไรนอกเหนือจากชาวบ้านที่คือมึงไม่มีไหม โทรศัพท์ดีๆมึงก็มีเงินทองกูก็มี มึงต้องการอะไรอีก มึงต้องการอะไรอีกชีวิตเนี้ย มึงต้องการอะไรมึงบอกดิมึงพูดเลยมึงต้องการอะไร
ต่อปิดเถอะ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
มึงอายไหม
มิวไม่มีอะไรจะอายแล้ว
มึงอายไหม มึงอายไหมกูถามนี่มึงอายไหม ฮะกูทำงี้มึงอายไหม มึงอายไหม
เราทำเพื่ออะไร
มึงสงสารเพื่อนเพื่อนไปเย็ดกับคนอื่น นะไปเย็ดกันไปเย็ดกับคนอื่นชื่อไอ้แบงค์ศรีชามันบอกกูเอง มึงสงสารมันมึงสงสารกูไหมตอนมันยิงเขาตายมึงจ่ายเงินไหม มึงให้ตังค์ไหมสงสารกูนี่กูคนจ่ายตังค์ ไอ้เหี้ยกูคนหาตังค์กูคนไปดิ้นรนหามา กูขายทรัพย์สินกูไปประกันมันมาช่วยเหลือมันมา มึงสงสารมันมึงไม่ช่วยมัน มึงสงสารมันมึงช่วยมันดิมึงออกตังค์มา 3-4 แสนมึงออกมาไม่ต้องบอกหนูสงสารเพื่อนคุยเห็นมีแต่คำพูดไอ้เหี้ย ใครจะถมกูถมไปเลยนะใครคิดจะถมกูถมไปเลย นะกูนะถมมาเลยกูที่กูมีแต่ตัวเปล่ามึงจำเขาไว้ใครอยากจะถมถมมากูมีแต่ตัวชีวิตกูอะ ออกมาวันแรกกูมีแต่ตัวเปล่าถุงกระดาษใบเดียวไอ้เหี้ยมีทุกวันนี้ขึ้นมาในตัวกูเองกูเสียความรู้สึกเข้าใจป่ะ เว้ย มึงไม่ต้องมาออกตัวว่าเออเหี้ยพี่สงสารเพื่อนไม่ต้องมาพูด คุยเพื่อนมึงเหี้ยไอ้สัตว์ กูผิดตรงไหนกูถามไอ้เล็กกูผิดตรงไหน เว้ย กูไม่อะไรหรอกกูไม่ยิงมันตายหรอกกูไม่ทำอะไรมันหรอกนะกูไม่ฆ่ามันแล้วกูไม่ฆ่ามันหรอกนะ กูไม่อะไรมันหรอกกูขอ ให้กูระบายหน่อยนะ คุยไม่มีใครรับได้หรอกไอ้สัตว์ใครรับได้มั่งพูดดิ ใครรับได้มั่ง มึงพูดมามึงพูดกันได้ยันแม่มึงรับมันได้ไหม มึงรับมันได้ไหมคุยรับได้ไปเลยเหี้ย คุยมันคือใครไอ้แบงค์สีชามคือใคร กูไม่อะไรหรอกกูถือว่าคนกูผิดเองกูไม่ว่าหรอกไอ้สัตว์แต่ถ้าวันหนึ่งกูรู้มันเยาะเย้ยกูนะ ไอ้หน้าหีนะไอ้สัตว์กูรู้นะ นัดกูมาเลยเหี้ยกูไม่ชอบมึงแอบเย็ดเมียกูไอ้สัตว์ มึงดูคนมึงดู คนไหมมึงดูไว้ นะ โอเคแค่นี้ผมไม่มีอะไร ผมไม่อะไรแล้วเรื่องนี้ผมไม่มีแล้วนะจบผมลูกชายคนหนึ่งมันไปไปเลย นะผมลูกชายคนหนึ่งที่ผมเสียไปผมหาใหม่ได้ที่ผมสูญเสียไปผมหาใหม่ได้ ผมไม่ไหวจริงๆนะ เสียคือเสียไปผมหาใหม่ได้ แต่ผมไม่ชอบ แบบนี้ ผมไม่ชอบการทำลับหลังผม ทำลับหลังผมทำแอบทำผมแล้วผมเป็นควายไงผมไม่เห็นไง เข้าใจปะผมไม่เห็นผมก็ควาย ผมว่าไปหาเงินงก เสียงบ้างไม่เสียงบ้างแต่ดูสิ่งที่คนข้างหลังผมทำ สิ่งที่คนข้างหลังรอผมเป็นอย่างนี้ โอเคไม่มีอะไรจิ๊บ แค่นี้ครับผมเดี๋ยวผมจัดการตรงนี้ก่อน ปล่อยไปครับใครไม่ดีผมก็ปล่อย
ไม่ต้องมาประจานหรอกพี่ต่อ
ผู้หญิงคนนี้นะใครเป็นเมียไปเลย ดีอย่างกู มันยังไม่เอา นะดีอย่างกูกูให้ทุกอย่างมันยังไม่เอา คดีมันตั้งกี่แสน กูเป็นคนหามาไอ้หน้าไหนก็แล้วแต่มันไปเป็นเมียไหนไอ้สัตว์แล้วลองดูได้แล้วใครจะประกันมัน ไอ้เหี้ยตังยังไม่มีแดกเลยสัตว์ใครจะประกันมัน คำพูดเยอะแยะนะการกระทำไม่มีแต่กูพูดได้กูทำได้ไอ้สัตว์มึงดูไว้ คนอย่างกูอะนะ กูบอกแล้วเมียกูต้องไม่ติดคุกเมียกูต้องไม่ติดคุกกูหาได้เงินอะนะกูพูดคำไหนคำนั้น แต่ใครก็แล้วแต่ถ้าคิดจะคบกับมันแล้วแล้วดูแลมันได้ก็ไปเลยนะ คุยกูอยากจะรู้กันไอ้สัตว์ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นมาจะมีหน้าไหนหาเงินประกันวะ เงินจะขอแต่งงานไม่มีเลยสัตว์จะเอาเงินไหนไปประกันเขา คุย โอเคแค่นี้ครับ